เอาละครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ อยู่กับผม modsunk channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาสอนโหลดโปรแกรม DAEMON Tools Lite ตัวเต็มใช้งานได้ 100%แน่นอนครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ จะเป็นโปรแกรมจำลองไดร์นะครับ คล้ายๆกับ เป็นโปรแกรมอย่าง ISO Power นะครับ ซึ่ง สำหรับโปรแกรมนี้นะครับ เวลาคุณไปดาวน์โหลดบิตนะครับ ที่เป็น ISO นะครับ ซึ่ง จะไม่สามารถนะครับเอามาลงกับตัวคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ คุณต้องมีโปรแกรมจำลองได้นะครับ คุณถึงจะสามารถลงเกมนั้นได้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการนะครับใช้โปรแกรมนะครับ ตัวนี้นะครับไปลงกับแผ่น CD นะครับ หรือใช้โปรแกรม Nero นะครับในการ burn นะครับทำให้ สามารถเอาเกมนี้มาลงได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรมจำลองได DAEMON Tools Lite กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดนี้นะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปอีกเช่นเคยนะครับ อันดับแรกครับให้คุณดับเบิลคลิกที่ลิงก์เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณไปรอก่อนเลยนะครับ ผมจะทำวิธีอย่างนี้นะครับ ก็คือให้คุณแท็บดำเสร็จแล้วเลือกที่ Copy นะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่เหมือนเดิมนะครับ Google Chrome นะ หรือ Internet Explorer หรือ Firefox นะครับ เสร็จแล้วให้คุณนะครับคลิกขวา เลือกที่วางครับ เสร็จแล้วกด Enter ครับ ทำเหมือนกับโปรแกรมที่เราใช้ทุกอย่างเลยครับสำหรับใครนะครับที่กดลิงก์เข้ามานะครับ คุณจะมาเจอที่หน้านี้นะ โอเคครับ ให้คุณเลื่อนลงมาข้างล่างครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีดาวน์โหลดอยู่ 2 อย่างนะครับ แตกต่างกันนะครับ สำหรับดาวน์โหลดตัวนี้นะครับผมลองเข้าไปดูแล้วครับ มันจะมีไปดาวน์โหลดด้านในอีกนะครับสำหรับดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ ก็คือเขาบอกว่าเป็นดาวน์โหลด DAEMON Tools สำหรับ Windows หรือ Mac นั่นเองนะครับ ให้คุณกดดาวน์โหลดได้เลยตึ้ง สำหรับการดาวน์โหลดในครั้งนี้นะครับ ถ้าใครใช้ IDM เป็นการดาวน์โหลดครับ ก็จะเหมือนเดิมครับ มันก็จะเด้งขึ้นหน้าจอตรงกลางให้คุณกดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับผมนะ ผมไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรเสริมนะครับ มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้อีกเช่นเคยนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการปิดโปรแกรมไปเลยครับ สำหรับโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดนะครับ จะอยู่ที่ My Computer ครับ ดาวน์โหลด เสร็จแล้วครับ นี่จะได้เป็นโปรแกรมอย่างนี้นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างได้ไหม เลื่อนลงมาข้างล่างสิ ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เลื่อนครับ เสร็จแล้วครับ ให้คุณดับเบิลคลิกที่โปรแกรมเลยครับ กด Yes ครับ ปิดหน้าต่างไปครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ สำหรับโปรแกรมนี้นะครับ จะเร็วจะช้านะครับ อยู่ที่การประมวลผลของเครื่องทุกท่านด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราเลื่อนดูนะครับว่ามีภาษาไทยไหมเวอร์ชันนี้จะไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็ให้เลือกภาษาอังกฤษไป เสร็จแล้วกด next เสร็จแล้วครับ เราใช้ของฟรีใช่ไหมเราเลือกฟรีเลย เพราะว่าตัวนี้นะครับมันอาจจะต้องมีลงทะเบียนมีอะไรนะครับวุ่นวายครับ เราใช้ฟรีครับ นะฮะกด next ครับ รอสักครู่หนึ่งครับ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจครับมองได้ครับ กด next ครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย Yahoo Soga เป็นโปรแกรมแอนตี้ไวรัสนะครับถ้าเราไม่เอาก็กดติ๊กออกครับ นี่ครับผมไม่เอานะผมติ๊กออกหมดเลยนะครับถ้าใครจะเอานะครับก็ ไม่ต้องติ๊กออกนะครับเสร็จแล้วกด next ครับ เสร็จแล้วครับตรงนี้ครับมันถามว่าคุณต้องการเอาโปรแกรมเนี่ยลงที่ไดรฟ์ไหนนะครับก็ถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนให้กดเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็เปลี่ยนเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับแต่ผมไม่เปลี่ยนนะกด install ครับ เสร็จแล้วรอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อถึงหน้านี้ครับกากบาทไปเลยครับไม่ต้องสนใจครับอะไรเด้งขึ้นมากากบาทไว้ก่อนครับ แต่อย่าไปกากบาทตัวโปรแกรมนะครับ กากบาทครับ เสร็จแล้วครับให้เราติ๊ก run ออกนะครับหรือจะ กด finish ไปเลยก็ได้ครับแต่ finish ปั๊บมันก็จะ run โปรแกรมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าโปรแกรมโดยตรงเลยนะfinish ครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจครับปิดไปครับ เสร็จแล้วครับนี่คุณจะได้หน้าตาโปรแกรมเป็นอย่างนี้นะครับเป็นรูปสายฟ้าสีขาวแสนสวยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในโปรแกรมครับเป็นยังไงนะ เราไปคลิกเข้าไปเลยครับกด yes ครับ ปิดครับ Error Disable Server did not run มันคืออีหยังละอาย เรากด install ไปก็ได้ครับเพราะว่าเผื่อมันจำเป็นต้องใช้ครับ อ้าว ได้ซะงั้นฮะอ๋อต้องกด install ด้วยนะครับถ้าใครขึ้นนะ ฮะไม่ต้องตกใจครับ เมื่อกี้พอผมไม่กดปั๊บมันก็ ดันไม่เข้าโปรแกรมให้เราซะงั้น โอเคเมื่อเรามาเจอหน้าอย่างนี้ครับกดกากบาทครับไม่ต้องดาวน์โหลดครับ นี่มันก็จะบอกนะครับว่าอย่างนี้อย่างนี้เราเข้าใจไหมอะไรไหม ถ้าเราไม่เข้าใจครับอยากอ่านครับไม่อยากข้ามนะครับก็กด next ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ เราก็บอกนะครับวิธีการ mount image ครับทำอย่างนี้อย่างนี้ครับหรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับ นะฮะหรือจะมาเลือกตรง new image นะครับก็ได้เหมือนกันแล้วก็เลือกที่ get to disk นะครับ อันนี้ครับไม่มีอะไรนะสามารถ Bootable USB ได้ด้วยเช่นกันนะครับ โอเค กด Finish ไปเลย กด Skip ครับ หน้าต่างโปรแกรมจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโปรแกรมจำลองได DAEMON Tools Lite นะครับ แล้ววิธีการใช้นะครับก็คือกดได้ 2 อย่างครับ ก็คือ New Image ที่เขาบอกแล้วกดตัวนี้นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมชอบวิธีลัดมากกว่าครับ ก็คือ การนะฮะกดตรงนี้นะครับ Quick Mouse ครับ กด 1 ที แล้วเสร็จแล้วครับคุณก็เลือกนะครับ ที่จะไปจำลองได้อันไหนก็ได้นะครับ ก็ให้คุณกดเลือกเอานะ แล้วแต่คุณชอบเลย เสร็จแล้วพอกดสมมติติ๊กอันนี้ปั๊บ เสร็จแล้วคุณกด Open ได้เลยนะครับ นะฮะ มันก็จะทำการ ดาวน์โหลดปื๊ดปื๊ดปื๊ดขึ้นมาครับ เสร็จแล้วคุณไม่ต้องตกใจครับ คุณก็กดปิด หน้าต่างไปนะครับ ปิดอย่างนี้ไปนะ เสร็จแล้วก็ เข้ามาดูที่ My Com นะครับ ตอนที่คุณจำลองไดนะครับ ก็คือ ไดคุณนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นพร้อมที่จะติดตั้งเกมหรือดูหนังหรืออะไรต่างๆ นั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการเอาออกนะครับ ก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมพากลับเข้าไปดูนะครับ สมมติคุณจะกดออกจากเมาส์ Image ตัวนี้นะครับ ให้คุณสังเกตตรงนี้นะครับ เอาเมาส์ยื่นมาแค่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรูปแหลมๆสามเหลี่ยมแหลมๆนะครับ แล้วมีเส้นขีดตรงข้างใต้นะครับ ให้คุณกดตรงนั้นนะครับ แล้วกดกากบาทครับ แค่นี้ก็เป็นการยกเลิกการ Quick Mouse หรือการจำลองไดรฟ์แล้วนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการ สอนการติดตั้งลงโปรแกรม DAEMON Tools Lite นะครับ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ยังไงถ้าใครไม่ทันตรงไหนนะครับ ก็ถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ฝันดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ